เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มงานแล้วตอนเช้า เริ่มงานตอนเช้า เริ่มงานทำชิ้นส่วนตู้ ให้ให้ภาพเล่าเรื่อง ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ จะไม่ได้บรรยาย โล โล
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ลดเหลือห้าสิบ เคาน์เตอร์ห้องน้ำเพราะว่ามันเลย เลยไปประตูสรุปแล้วเอาเอาหาเอาห้าสิบเซน หกสิบเซนมันติดประตูห้องน้ำ
อะไรก่อน
เออตัวซิงค์นะครับ สรุปแล้วเหลือห้าสิบ
รถจากประตู
เออบ่ให้มันเลยประตูอะ
โอ้
รวมหินแล้วรวมหินแล้ว
บ่เลื่อย บ่เลื่อยประตูห้องน้ำ
เออรวมหินแล้ว
เป็นหยังฮัลโหล
อืม
ไอ้ผนังเขาออกมาเลย
ออกมาห้าสิบเป๊ะเลยเขารวมหินแล้วได้พ่อหินก็ต้องโพนิดหน่อยแม่นบ่โพเซนหนึ่งว่า เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง ต้องเบิ่งก่อนว่ารวมหินหนึ่งเซนแล้วมันสิบ่เกินห้าสิบ
ตัว ตัวอ่างมันมีอยู่บ่ห้าสิบเซน
เดี๋ยวเขาจัดการเองโทรบอกแล้วเขาเขาสั่งพิเศษอ่างน้อยก็ได้ เขาอยากได้บ่ให้มันเลยประตูซื่อ
บ่ถามบ่ให้มันเลยก็ เฮาเฮ็ดให้ ให้เขาเขาเอาหินนี่ เสมอกับประตูเลยบ่ต้องให้โผล่
ๆอืม
ตัวนี้เฮาเฮาลดเข้าไปจักเซนหนึ่งก็ได้
เออ เออ
เฮาลดตู้เฮาเข้า
อ่าแบบนั้นแหละ
มันจะคันคันซั่นให้โผล่ให้ให้โผล่ก็ได้
อืม
ให้หลบก็ได้คือว่ามันบ่ให้มันเห็น
อืม
มันเหมือนขอบตัวนี้ แต่ก็เวลามันตั้งมันยังมันยังแนมบ่เห็นว่ามันมันชิดบ่ชิดนะ
อืม อืม นอกนั้นเหมือนเดิมเบิด
เหมือนเดิม อันตัวนี้มันเท่าใดกว่าห้าเมตรเท่าใดกว่า ความความยาวห้าเมตรเท่าใด
ห้าเมตรเจ็ดสิบสี่
สุทธิเป็นบ่นี่
อ่าห้าเมตรเจ็ดสิบสี่นี่คือ
บ่ทันได้ลด
บ่ทันได้ลด
ลดข้างละเส้นบ่
ห้าเมตรเจ็ดสิบแปดโอ้ลดแล้วลดให้แล้วตอนนี้
เจ็ดสิบสี่
เออเจ็ดสิบสี่คือลดขังละสองอะนะขังละสองเซน
บาดนี้ เฮาลดหรือว่าข้างตู้นี่เฮาสิไปซี่เอาเพียง คือว่าซี่
แมนซีเอาครับ
ซี่เอาไม้ไปเอาไม้ทับแล้วก็ซี่แล้วยังจังไง
เออแมนแล้วก็ต้องไปแปะที่หลังมันต้องซีอยู่แล้ว
ถ้า ข้างข้างละสองเส้นนี้ ก็ซ้ำตัวนี้มันก็เวลาเฮาติดโฟเมกาเนี่ย
อืม อ่า แมนมันต้องไปซีอยู่แล้วไปซีเก็บ บนก็ต้องไปซีขึ้นใส่ข้างฟ้า
เอาซ้ำ เอาซ้ำไม้นี่ซะเอาซ้ำไม้นี่ยัดเข้านี่ซ้ำไม้
อ่า
ยัดก็สมันก็ หรือขาสั้นเอาที่ เบิ้ลแมส ข้างละแผ่น
บ่เอาจังซี่พ่อ พ่อเพื่อไปเลยข้างละสองเซนเพื่อผนังมันเบี้ยวเอาที่เฮาเข้าได้ก่อนใหญ่น้อยส่ำใดก็จั่งไปซีส่ำนั้นล่ะตามหน้างาน
บ่คันน้อยหลายเพราะว่าคันน้อยหลายเฮาซี่ยากความหมาย เอาข้าง
อ่าพ่อสิลดลงอีกแม่นบ่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสี่
เออเอาเจ็ดสิบไปสั่น
เจ็ดสิบก็ได้เจ็ดสิบ
เออ ห้าจุดเจ็ดศูนย์
เออ
เออห้าเมตรเจ็ดสิบอ่าโอเคไปซีเอา
อัน แบ่งสามไม่พอแล้วนี่มันตัวใดแบ่งสามเลย แล้วตัวนี้เด้อนี่
ตัวนี้เน้นสองนะครับ
หือ
ตัวนี้เน้นสองอ่า อย่าลืมเด้อช่องเนี่ยเน้นสองที่เหลือเดี๋ยวหารเดี๋ยวเฉลี่ยเอาขังละเท่าๆกัน
เน้นเน้นสองเน้นเนาะสองสองช่อง
บ่แม่นสองเมตรนะครับ
เอาสองเมตร
เออ สิมาหารสามบ่ได้เพราะ
อืม
พ่อต้องเอาตรงเนี่ย สองเมตรที่เหลือ หารสองมาจากตรงนี้เลยครับ จากที่เหลือออกจากสองเมตรแม่นว่า ออกจากสองเมตรมันก็สิเหลืออยู่สามเมตรเจ็ดสิบ สามเมตรเจ็ดสิบหารสอง สามเมตรเจ็ดสิบหารสองพอก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนี้จั่งซี้นะ แต่อย่าลืมตัวนี้
อ่า
เน้นตัวนี้ เน้นสองเมตรช่องนี้ อ่า วัดนอกครับสองเมตร
คือว่าตัวนี้ เวลาประกอบเนี่ย ตัวนี้ตายอยู่บ่นี่
เป็นเบิดตายเฉพาะตรงนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ตาย
มานี้
อันนี้ปรับระดับเบิด
เวลาประกอบนะ ตัวนี้
อืม
ประกอบตัวนี้ตายไปประกอบตัวนี้ มัน
อืม มันต้อง
มันสองทอน เดี๋ยวมันตัวนี้ เอา
สอดใส่เอาแล้วอ่ะ
เอาตายไปตัวนี้
อืม
เอาสิใส่แผงตัวนี้ยิ่งยิ่งเอาหรือสิเอาอย่างที่
เออ เอาแบบใดก็ได้ครับ ขอให้มันตายไปเลยตัวเนี้ย
เออพอพอสิล็อกเป็นสองตัว
เนี่ย เออ
ล็อกเป็นสองสองเอาเป็นสอง
แม่นมันต้องเป็น เป็นสองก็ได้ มันยังบ่นี่
นี่เฉพาะตัวนี้นี่เฉพาะตัวนี้ตัวนี้คือเก่า
เออเฉพาะตัวนี้เอามาชนมันว่าเป็นสองหน้าสอง
เออ ตัวนี้เป็นเป็นหลังหนึ่งให้ยิ่งคางเอา
เออ จังได้ จังสั้นก็ได้
คือถ้าว่ายิ่งคางเขาเวลาเขาประกอบแล้วเอาเอาเอาตัวนี้ตั้งตั้งไปประกอบไปเป็นมัน
อืม
ประกอบไปตัวนี้เอาไปประกอบอยู่พุ่น
เออ
ยาวสั้นเขาเขาเขาลดได้ตัวนี้ยาวยาวเท่าไหร่ เอาเออยังสั่นก็ได้เอาไอ้แบบว่า
แต่แต่ว่าคือภายในนี่เขาติดลามิเนตไปเบิดแล้วนะสิมายิงน็อตจั่งซี้บ่ได้แล้ว
เออ เออ ว่าตัวนี้เขาบ่เขาบ่ต้องยิงตัวนี้เขาบ่ต้องติด
เออ
ไปติดที่พุ่นคือเขาเขาล็อกตัวนี้แล้ว
อ่าจั่งซั้นก็ได้บ่มีปัญหา
มันมันมันสิมีมันจังสิบ่เห็นเส้น
อืม
จังสิบ่เห็นเส้นนะแบบนั้นง่ายกว่า
อ่าโอเค
ว่าตัวนี้ประกอบไปเป็นโตแล้ว
เออ
ประกอบไปเป็นหลังเวลายิ่งหลัง เนี่ยยิ่งหลัง
แผ่นหลังเราก็ติดไปเลย เขาเลือกลามิเนตก็เลือกสีแล้ว เดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกทีนึง แต่อย่าลืมแค่เน้นสองเมตร
อยู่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  อยู่อยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเขาเลือกลายยากอยู่ว่ามันลายธรรมดา มันเลือกลายสี
เขานี่เบิ่งเองบ่
บ่เขาเลือกมาแล้วครับส่งมาให้เบิ่งเป็นลายนี่สองอย่าง แต่ว่าสีโทนๆกันนั่นแหละ
ออกขาวบ่นี่บ่
ดำ อืม ตัวนี้ชั้นวางทีวี ตัวนี้คือห้องเสื้อผ้ากับห้องน้ำกับ อ่า ตัวทีวี โอ้ย ชั้นวางทีวีก็คืออีกลายหนึ่ง นอกนั้นอีกลายหนึ่ง
อัน <coughs>
เนี่ยสีไหน ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมก็
มันมัน
นี่
ผมว่ามันมันเป็นพันบัดนี้
อ่าประมาณนั้นแหละครับ เจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยประมาณแต่ลายมันยากแน่นก็เป็นพัน
เจ็ดร้อย ตัวนี้ เจ็ดร้อยมันสิได้บ่ร้านที่สวย
เอาบ่บ่ยากนะครับตอนนั้นราคาก็ตามนั่นแหละ
โอ้ส่งราคาให้มันให้เขาอันนี้
เออ นั่นนี่ เดี๋ยวผมเฮ็ดงานพี่อ๊อฟมื้อนี้ ตัวตัวเครื่องพ่อใช้ได้อยืนบ่ มันก็ตรงอยู่เด้
ได้อยู่
เออเดี๋ยวจั่งค่อยย้ายค่อยว่ากัน
เออ
สั่นก็เอาจั่งซี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เฮ็ดงานช่วยอ้าย ส่วนไอ้ เรื่องงานนี่พ่อเลาสิเฮ็ดเองทั้งเบิดเลยทั้งยิงทั้งหยังนี่
เออเฮ็ดเอาเฮ็ดเองโลดบ่ต้องยาก
เออ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือ
หายก
มายกโต๊ะยกหยังให้พ่อกับยกของให้เลาที่เลายกบ่ได้หรือเลาอาจสิใช้เดี๋ยวไปซื้อเลาอยากอิหยังก็จั่งไปซื้อให้เลา แล้วก็เลิกงานบ่ายสามครึ่งทำความสะอาดก็ เดี๋ยวต้องเชื่อพ่อว่าวางแบบใดเพราะว่าพวกเนี้ย มันต้องวางให้มันให้มันตรงกันมันมันถึงจะตรง
วางให้มันเรียบบ่ให้มันบิด
เออ บ่เออถ้าวางถ้าวางบ่บ่ตรงกันนี่กาวมันสิแห้งพอแห้งแล้วไม้มันสิเบี้ยว
ถ้าวางบิดมันก็บิด
เออทำความสะอาดเก็บเครื่องมือก็ตอนนั้นก็จั่งเชื่อเลา
คือให้
อืม
ให้พื้นนี่ดูด
มันมีผลมันมีผลในการวาง
วางมันลง
มันสิเบี้ยว บัดนี้เฮ็ดงานช่วยอ้ายถ้าเกิดอ้ายเฮ็ดก็ นั่งเฝ้าอ้ายบ่มีหยังก็ให้นั่งซื่อซื่อ
อืม อืม
จนกว่าอ้ายมีหยังให้เฮ็ด
อืมอืม
แล้วก็ standby นั่งนั่งเล่นหยังนั่งไอ้ อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะ อ้ายก็สิพาเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้มาเฮ็ด
อืม มีหยังจับช่วยกันจับ
เออก็คือบ่ต้องไปยุ่งนำงานพ่อพ่อเลาบ่ต้องไปสอนเลาแล้ว
อืมอืมอืม อันเครื่องเลื่อยเขาส่งมาแล้วบ่นี่
ส่งมาแล้วครับประกอบอยู่ในบ้านนี่ลองใช้บ่ล่ะ
มันเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวไปยกมาให้นะเดี๋ยวบ่หนักดอก อยู่ไส อ้ายประกอบมาแล้ว อยู่ในบ้านครับ เออ